ทุกคนอัน <c ười> นี้นี่น่าจะย่างอายุนะดอกนี่ก็อยู่แต่ไนที่นี่นะทุกคนอือเฮ้ย่างอีดอกอยู่ในอีีน่ทุกคนดอดกกระเจี๊ยบโอ้น่าดอกนีง นี่ทุกคนมือจ้าทุกคนดอกกระเจียวอย่นะี้เนาะสวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับซองกระตูนสาวผู้ไทยคือเก่าทุกคนมือทุกคนค่อศีลอ้อไปสวนไปหน้าน้าเอ้ยนะั่แล้วก็สศีลสวนเอ้ยไปเก็บดอกกรนะเจียวเนาะทุกคนโอ้โหว่ามันสีได้บอลลืมบอได้เนาะแล้วก็บมือนี้ก็ค่อศีลไปทางลาดอีกคือเก่านะทุกคนว่าค่อศีลไปฮอดไปถึงบอลเนาะทุกคนไปลุ้นน้ากันไปเลยมือน,นะทุกคนค่อศีลไปทางลาดเนาะมันนี้เนาะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะทุกคนพร้อมเดินทางเลยนะเดินทางคนเดียวสายเดียวนะทุกคนเนาะลุยป้าว่าสีไปหอดจุดใดเนาะไปรุดน้ากันเลยตอนนี้ก็มางหอดทางบนค่อยสยไป ยังค่อยดอกแต่ค่อยดอา,า,า,าแบบไปแบบแบบมมัวๆนะ ไปที่ใส่ต้อบันนี้ทม่ีใคทั้งแต่วันขางนี้าค่อยที fate, street, pues ni, ่ไปทางนี okay, teachers, 8, nah. ้คนเดียวลยนอคหูะมันทาง้านติสัรนเลค่อยดีคสาเดี่ยวคนนี้นะทกจับได้อยู่าะวมาพอเ้านะ้กคนคสบลเลยก นียังไม่ได้ใส่มาไส่ประมาณ5้าิ ตอนนี้ค่อยกายแล้วนะทุกคนกายแล้วกลายแล้วกลายจนสอดฮอตแคมของละต้องได้กลับคืนนะค่าจะจะกลับ,ไ,บไปคืนใหมตอนนี้กลับคืนใหม่เนาะหุดเร็กหยกดไวเออที่เข้าบ,บนนี้เห เป็นเพื่อนหมดแล้วทุกคนเด้ออันนี้เดชาเราหอดจอดนะทุกคนมาหอดนะมาหอดแล้วทุกคนมาหอดละหอดจุดหมายละในทุกคนมาหอดถียงหน้าแล้วก็ได้กินแกงน้องไม้แซ่บๆแล้วนี่ วิวบรรยากาศถึนหนาเนเลทุกคนกินแกงเนาะใไหมตอนนี้นะทุกคนตอนนี้กำลังหอดโซนสิไปเก็บพักเนาะเก็บพักเนอกจะซิเรพักนอกน่ะอยู่พุก ไกดบอกโน่นเอาไม้แถวนบีอ้อตีหน้าเป็ตะอออโทษอากาดร้อนแห้งอันนี้ทุกคนพักนอกอันนี้คือพักนอกธรรมศาสตร์เนาะทุกคนอันนี้แหละคอกระสีย่างตามขาเจ้าไปเนาะทุกคน อันนี้ก็ล่างยางเลาะหาบอนเก็บพักนะทุกคนหดหนงนะทุกคนตรงนี้นะไปซะโนโนนี่นะร้อนมากหาเราไม้ก่อนบันนี้ทุกคน หาหางไปนี้เลยทุกคนพักนอนี่ก็หลายเลยพักเนาะนะน้าอภปถุตุน้าทุกคนพักนอกอันนี้นั่นะคือพักนอกเนาะปากเป็นงูหมกนี่นี่เาต้องค้นหาเงามันกบเงามันละกันนี่พักนอกนะว่นเอาวะเออเป็นเนาะบปลากันเนาะเก็บเป็นเนาะนะนี่นี่ทุกคนนี่พักนอกได้แล้ว ไม่มีล่ยอยู่เด้อคือบีิอ์นเขาไอเกนมาเก็บแถวนี้ส์หนกธรรมศาสตินะทุกคนแก้ช้ำในเอิอมมีหลาย,ยู่เ้ยซุปกระแซ็บด้วยเนาะนี่ อนอกอะไรเมื่อ้นอพนอกยื่ลำไเมื่อี้มาเก็บเอาไหมมือนี้ั่กะมด้กินได้ต่พอตัวนั้นนพนกอลำเฮ้ยใี่มันหกมยนี่นี่ช่วยมึงือน้ำอ้อยไม่ได้่าเอาของยัขา่เนื้ เป็นไนี้นะทุกคนกคอันนี้คือขับหนอกับหนกให่ห้องับนกหนอกใบหัวเองขับหนกือหนหองขับหนอกเลยมีางเอเมื่อกี้อไม่หมด เนาออ่อนๆมันนี่อาเต็นาะอ่อนงามมันเนาะทีกคนเนาะสามารถร้กินหรือว่านี่นะทุกคนหอม Miles, ปาน anyway, ินลบะโคิปาน่งปานินกับะโคมันแท่คือปานินกับปะโคอเงินมันตเจ้านี่โอ่แ้ก็สแด้ไปบ่านนี้แล้วกันหนนึ่งกิ่นจำเจาะแดกท้าอีแบกดิเ้าเฮดบรินี่เฮบักอันนี้มันกเข่าเลยดีเดือนหนึ่งเฮดนเดมีเฮดเพชเนาะ นี่ก็ไปแวะในทุกหากูแล้วเลยพชรตอนนี้ก็ปอกแล้วละทุกคนมีแต่นึ่งลวกจำเจ้วปลาแดกเนาะนี่ทุกคนดอกกระเจียวนี่นี่นี่เขาต้องอ่านเอาเลือกๆนะทุกคนอุ้ยนี่ก็ยังได้สั้นอยู่นะเราอีกดอกหนึ่งนะค่ ตัวนี้ผัตว,ว์ฮาจคเราต้องใช้ข่อยเย็บว้าวงามดีตบบกเที่ยวนี่้กตัวนี้ตัวนี้กระจุกจเขมเห็นแล้วดูนี่เพื่อเอาเขามันนะนี่น กระเจียวเซฟได้ค่ะที่นี่ดูน้อยดอกนี่นี่นี่ยดอกนี่ไอันนี้จะเมนดอกเกี๊ยวกระเจียวข้าวเออนี่กระเจียวข้าวแล้วเห็นี่เซฟด้าวที่มันในเมื่อนั้นอะมันดอกน้อยซื่อๆนนี้นะันก็จะเจียวหาวมันเท่าในเมื่อนั้นเลยน้อกระเจียวข้าวแล้วมันจะหอมกกระเจียวอันนนะมันจะชิ่วๆกันเลย อันนี้ดอกกระเจียวขาวมั internally. นสิีเป็นแบบนี้นะทุกคนน่มัน่หัตอคนปนรเงี้นี่นรี่ปูปลาีดอกกระเจียวขาวนี่นะเฟนี่ต้นนี้ก็เออเอ้เออเฮาดาดีนหากระเจียเบิ่อด้วย เออมันออกอันนั้นเลยเนาะนี่ทุกคนดอกกระเจียวนี่ดอกกระเจียวก็ถือว่าหอมไปเลย นได้้แลวเรา,า,เาป่าเราโด่มจ้าตอนนี้ก็ล่มไอเจมเห็นจักรดอกแล้วสักดนนินี่นออันนอนกันนอพับแซมนี่ถือว่าคุ้มแล้วนะมือน,นี้นะทุกคนได้ถ้าพักนอกแล้วก็ ได้ทางอันดอกกระเจียแล้วก็ได้ทั้งนอกค้าน้องางแล้วนี่น่ะคือดอกกระเจี๊ยขาพุดไหมว่มาวิากลาบไปหน้าแล้เจอกันอือ่ามาดีทุกคนนะพอดีพอดีขึ้นเลยนนเนาองีึจุดแลกระเจี๊ย โอ้เราก็เจอน้องไอเจมบางงามงนิดน่อยไอเจียมงามแห้งอี้เลยนะทุกคนเาเห็นยูซิเล่เวลาเห็นยูซิเล่ดูฮันเออน้าทุกคนดอกนี้ก็แห้งงามละละตั้งเซลเวลอยู่นี่นะงามแห้งอย่างนี้นีจ้าทุกคนจ้านี่ทุกคนอึ๊บงามนี่มากเออได้หลายเติบ์นอนะนี่นี่จ้าทุกคนนี่ น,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 นี่จ้าทุกคนดอกกระเจียวนะเบลล่าแลยนะไปต้อ่อ,อม่รอแล้วนะาน,น,าดน,น,นีดีพเห็นดอกกระเจียวอีเด้อดดทุกคนว้วทุกคนเห็นดอกกระเจียวอีแล้วางงามนึงทุกคนมาเบิ้งกันเดียวเห็นเจอดอกกระเจียว เด็กคนนี่งามแห้งลีนตัวนี้นะนี่จ้ะทุกคนดกักกระเจียวอย่นี่แล้วเนาะจะไนี้ช้กระสีอ,อะไรเอาเพราะว่ามันไม่เสี่ยมเขาต้องเอามีดอันนี้ไงเอาเนาะทุกคน อันนี้จ้าโอู้นี่สองอันเด็ดัวนี้บทใหญ่ปันเดีนยนะทุกคนโอ้ยมันสีได้กี่บอลจ้าได้สองอันนีสอ,สองอีก อันนั้นก็น่ะบ้าลาเหรออันฟ้าอันนี้ก็นอ่าฝ้าดำเก็บอึ่งเด้อแมลงเด้อ,อนี่จา้าทุกคนตกจุดบันไดปลาหอมไปด้วยนีนนี่ไอเจมก็เห็นดอกกระเจียวอีแล้วอโอ้หงอกมาแางงี้นาะไอเจมนะ นี่ทุกคนอันนี้ก็ดอกกระเจียวด้วยกันนีดอกกระเจียวขาวสวยทุกคนยังยางไปยังมาจะเจออีแล้วจ้าสวยอรีนะตัวนี้นะปิลีอยู่ปิลีอยู่กำลังออกกำลังผลแตกจากดินเลยอุ้ยสวยงามพอดี เท่าละตกนะต้ยังย่ได้เท่ายังพอดีได้กินอันนั้นอยู่ทุกคนนี่น่กย่างอียู่นะตอกนี่ก็ย่ติไนที่นี่นะทุกคน เอยอย่างอีดอกอยู่ในอีทุกคนดอกกระเจี๊ยบอ้หน่าดอกดีว้าวนี่ทุกคนใหญ่เนาะมันบานนะ คนต่นใ้กระหงงาม,อ,มอย่างจุมเลยพอดีจุ่มงามงามเลยได้จับตาดึงเลยเดย้นี่ทุกคนคนงานนี้จากที่ดอกกระเจียวก็ได้หลายเติมเนาะอืดอกกระเจียวได้หลายเติม แค่จะพักนอกเนาะทุกคนนอกนอกธรรมชาติเนาะแล้วก็ต่อไปจะยอดนอกข้าวเนาะมันแค่เอิ็นน่ะข้าวรา่ว่าดูอันวันอื่นกี่เอ็นวันนึงเลยเนาะนี่เนาะทุกคนนี่ก็พักติวไม่แต่อาหารธรรมชาติเนาะทุกคนทุกคนอาหารธรรมชาติ ตอนนี้กำลังปอกเนาะเบื่อจนะ้ะท,ทุกคนตัดพามาตอนนี้ก็ค่อยกลับมาหอนห้องแล้วนะทุกคนละกะันพิเศษพิเศษวันนี้นะทุกคนกค่อยมาละกะันทเรียนจ้าอยากแหง,งทุกคนสองร้อยเก้าสิบบาทหอมซึ้นใจ <laughs> โอเคทุกคนมาวันนี้ค่อยกระสิขอปิดคลิปลงเพลงสำนีเนาเอาไว้เจอกันไหมคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ค่อยใหดคลิปคลิปต่อไปได้ด้วทุกคนสภาพหน้าค่อยหนางมือแห้งอนะทุกคน